ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมวันนี้เราอยู่กับซีรีส์ทีม 300 ซีซั่นที่ 3 ครับ ตอนนี้ซีซั่นที่ 3 เดินทางก็ถึง EP ที่ 10 แล้วทุกคนครับผมนะก็ถือว่าเริ่มตามกันมาทุกคนนะครับคลิปนี้ผมดองกิจกรรมมาค่อนข้างเยอะทุกคนครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยมีแชมเปี้ยนพาร์ทด้วยครับผมนะซึ่ง part อะไรเนี่ยก็ครบเลเวล 30 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพามาอัปเดตมูลค่าทีมกันก่อนครับผมนะตอนนี้ค่าทีมของเราอยู่ที่1ล้าน M ก็1ล้าน M เนี่ยมาจากอองรีไอคอน The Moment เลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ตัวอื่นก็ผมนะอย่างเปโดอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับมีจอร์ดี้อาบามีแผงหลังนะทุกคนครับมีแบ็กซะส่วนใหญ่นะครับมีซัมบรอตต้าครับผมนะมีซูเลเซนที่เป็นผู้รักษาประตูครับที่เหลือครับผมนะที่ยังเป็นบวก5บวก6เนี่ยเดี๋ยวเราจะเสริมให้เป็นบวก8ตามเซตนี้เลยครับหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องของอนาคตนะครับอย่างโยฮันคลับเนี่ยตอนแรกผม mark มาเป็น EBS บวก8นะครับแต่ตอนนี้ก็อยากจะไปลองแบบยาย่าตูเร่ไอคอน The Moment อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเปลี่ยนยาย่าเราต้องเปลี่ยนตัวอื่นเพราะ FP มันจะไม่พอนะครับก็คิดอยู่ครับ2จิต2ใจอยู่แต่ก็ค่อยๆดูไปแล้วกันครับจะได้รู้ว่าผมเสริมตัวไหนนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมมีการปรับแท็กติกกับแผนครับผมนะใครที่สนใจก็ search ชื่อแล้วก็ Copy ได้เลยครับหลักๆเนี่ยผมจะเล่นเป็นแผน basic ทั่วไปครับผมนะแล้วก็จะมีแผนเกมรับ นะครับก็คือแผนนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรเล่นแบบรับต่ำนะครับหรือว่าการมีเป็น sweeper ตัวหนึ่งนะครับก็แผนตามนี้เลยทุกคนครับผมนะคุณผู้ชมสามารถมา Copy เอาได้ครับสำหรับใครที่เล่นเกมรับไม่เก่งอย่างผม นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่ด้วยครับลองเล่นดูแล้วนะครับ happy เลยฮะตอนนี้ผมลองมาประมาณ10เกมรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคนะครับตอนนี้ผมไต่ขึ้นมาที่ Challenger 3นะฮะนี่ฮะ Challenger 3โดนตบไปเกมหนึ่งครับที่เหลือก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ส่วนใหญ่เสมอนะครับเพราะด้วยความที่เล่นรับต่ำนะครับฝ่ายนู้นก็ลุกเราไม่ได้นะครับเราก็จะสลับแผนกลับไปบุกมันก็ช้าอะไรเงี้ยส่วนมากจะจบเสมอนะครับก็ตามนี้นะแต่ลองแล้วก็ถือว่า work พอสมควรครับก่อนที่เราจะไปดูแชมเปี้ยนพาร์ทครับผมนะเดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมสายฟรีกันก่อนผมลืมอัปเดตไปคุณผู้ชมครับ ID นี้ครับผมนะตอนนี้ครับเสียตังค์นะฮะเราเสียตังค์ไปทั้งหมดเนี่ย 1,800 บาทนะครับแล้วก็ตอนนี้เหมือนมีโปรโมชั่นเติมนะผมคิดว่าผมจะเติมนะครับมันจะมีโปรเติมเท่าไหร่นะเติม500ได้ 1,100 ใช่ไหม 1,100 อ่ะผมอาจจะเติม500ก่อนทุกคนครับแล้วก็จะเก็บทางด้านของตัว FC เนี่ยไปใช้ใน part ต่อไปนะครับเราจะได้ไม่เสียตังค์นะครับผมไม่แน่ใจว่าโปรโมชั่นยังอยู่หรือเปล่าถ้ายังอยู่นะวันนี้ผมจะเติมเพิ่มอีก500บาทนะครับ38เหรียญกี่วันวะเนี่ย นะครับ10เท่าไหร่นะ17 18วันคุณผู้ชมออนมาเยอะเอ้ย18อะไร19 19วันนะครับถ้าเกิดว่าเช็คจากเหรียญนะ18วันเฉยครับเฮ้ยตัวนี้ผมอยากได้คุณผู้ชม นะครับต้องบอกว่า ID เนี่ยโค้ดผมนี่ง่อยมากคุณผู้ชมครับเอ้ยโอ้โหเหมือนเขารู้ว่าเราอยากได้ครับ สำหรับแต้ม CP คุณผู้ชม ตัว First Touch กับหาช่องอ่ะมีแค่ตัวเดียวนะครับ ปกติเนี่ยจะเป็นตัวที่ผมแบบใช้ในการเล่น ID หลักเนี่ยนะครับประจำนะครับสำหรับโค้ด2โค้ดนี้นะครับ แต่ ID เนี้ยมีแค่ตัวเดียวก็คืออองรี นะครับปีก2ข้างนี่คือเล่นไม่สนุกเลยครับแบบไม่ได้แตะหายแตะหายมัน ID อื่นไง ผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้ไต่เท่าไหร่นะครับสำหรับ ID นี้นะฮะ รอให้แบบนักเตะมันเล่นง่ายกว่านี้สักหน่อยเฮ้ย อ่ะโอเคครับก็คลิปหน้าก็น่าจะได้ครับผมนะสำหรับกล่องบวก8ครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ โอเค รับมาครับอย่างที่บอกครับตอนนี้แชมเปี้ยนพาสเนี่ยถึงเลเวล30เรียบร้อยนะครับซึ่ง part เนี่ยผมยังไม่ได้เล่นเลย นะครับตอนนี้กลายเป็นคลิปนะครับคลิปหนึ่ง part หนึ่งคลิปหนึ่ง part หนึ่งนะครับ นะครับเริ่มเปลืองตังค์แล้วคุณผู้ชม โอเคครับรับ special มานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกงล้อไม่ใช่สุ่มหรอกนะครับเดี๋ยวเราไปเหมากงล้อนะครับทั้งหมดนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเปิดการ์ดกันครับมีข่าวร้ายครับคุณผู้ชมครับเพิ่งไปดูเมื่อกี้หน้าเว็บนะครับว่าจะเติมครับตอนนี้โปรโมชั่นคูณหมดแล้วนะครับ โอ้โหอย่างเซ็ง ประเด็นคือผมเติมไอ้ตัวซีซั่น2อ่ะไปนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะแต่คือผมอ่ะจะรออัดคลิปนี้ก่อนจะได้แบบมาเติมให้คุณผู้ชมดูครับลืมนะครับลืมเช็ควันคุณผู้ชม นะครับโปรโมชั่นหมดแล้วครับตอนนี้กลายเป็นโปรโมชั่นใหม่แล้วนะครับสำหรับ FC Online ครับ โอ้เซ็งมากอ่ะ นะครับ โอ้ลุงนี้คือเติมไว้ก็ดีนะทุกคนครับเราจะได้แบบไม่เสียตังค์เยอะนะครับเพราะยังไงอ่ะเราจะทำยาวอยู่แล้วไง นะครับจากแค่แบบเติม600เงี้ยได้พาร์ทฟรีทั้ง2รอบโคตรคุ้มนะครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวคราวหน้านะคุณผู้ชมครับคราวหน้าผมจะเติมไว้นะครับแล้วค่อยมาอธิบายมาบอกแล้วกันนะผมมากลัวแบบไม่อยากแบบทำอะไรก่อนอะไรเงี้ยทุกคนครับผมอยากจะแบบทำให้คุณผู้ชมดูอัดคลิปให้คุณผู้ชมดูอะไรเงี้ยครับมาเดี๋ยวเรามารุยไปพร้อมๆกันครับ19วันคุณผู้ชมครับเยอะมาก การ์ดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมี300ป่ะ ปกติ300ต้องมีนะทุกคนครับเกือบ20วันเนี่ย นะครับน่าจะถึงนะครับผมก็ไม่ได้เช็คไง อ่ะมาดูตรงนี้ก่อนครับสำหรับลอตเตอรี่ครับ ฟืบมา โอเคเงินก็ถือว่าเยอะครับ นะครับเงินถือว่าเยอะเลยครับแล้วก็ลืมบอกไปว่าเราเริ่มต้นเท่าไหร่นะมี 19,000 กลมๆ 20,000 นะครับมาครับมาดูกันครับว่าได้เงินเพิ่มเท่าไหร่ครับผมนะเรามี 20,000 นะคุณผู้ชม กลมๆไปครับตรงนี้ได้เพิ่มมา 16,000 เอาตัวนี้ก่อนครับ59ชิ้นคุณผู้ชมอันนี้คือรวมแชมเปี้ยนพาร์ท นะครับขึ้นมา 38,000 ครับ ก็เพิ่มมาอีก 18,000 คุณผู้ชมกลมๆไปครับเพิ่มมาอีก 18,000 ครับตรงนี้ยังไม่หมดอุ้ย เฮ้ยทำไมเยอะจัง นะครับเฉพาะเงินตัวเนี้ย300นะครับ300ชิ้นน่ะอุ้ยดูเงินครับคุณผู้ชมครับ 62,000 เท่ากับว่าเพิ่มมา 40,000 แล้วนะ แต่มันรวม part แล้วเนาะคุณผู้ชม นะครับเพราะว่า part หนึ่งเนี่ยมันจะได้เงินไม่ต่ำกว่า 15,000 ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะประมาณนี้แหละครับ 13,000 14,000 15,000 นี่ครับแล้วก็ไอตัว CP ครับคุณผู้ชม สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดใน ID นี้ครับ ได้มาเท่าไหร่ครับผม 38,000 โอเค 38,000 เนี่ยผมคิดว่าต้องมีแหละ first touch หาช่องเนี่ยนะครับรอบแรกครับ150ใบทุกคนครับเซตนี้ถือว่าหวังผลได้คุณผู้ชมนะครับด้วยความที่มันมีการ์ด CC ผมเปิดได้ CC แบบหลักหมื่นบ่อยมากนะครับสำหรับบวก1นะครับ เพราะฉะนั้นครับผมคิดว่าได้ลุ้นสำหรับเซตแรกครับตามๆเนี่ยคลิปนี้ผมว่าน่าจะมีสัก 80,000 นะ สำหรับตังครับต้องดูว่าจะถึงแสนหรือเปล่าอันนี้คืออยู่ที่ดวงเลยนะครับ มาดูครับปี CC นั่นแหละคุณผู้ชม เชฟเชนโก้เหรอไม่แพงปะวะเชฟ เท่าไหร่ อู้ยแล้วบวก4ด้วยครับ 28,000 โอ้ย อุ้ยบวก4เชฟครับ 28,000 ผมว่าขายออกนะ ครับ ตอนแรกอะผมคิดว่ามันประมาณ 3-4 หมื่น หมายถึงไอ้บวก1นะครับตอนแรกผมคิดว่าเป็นบวก1ด้วยซ้ำ นะครับ บวก4 28,000 โอเคนะครับอุ้ยนี่ครับคุณผู้ชมครับดูกราฟซื้อขายครับอย่างที่ผมบอก นะครับขายได้แน่นอนครับอย่างนี้ผมตั้งสูงเลยคุณผู้ชมครับ นะครับเผื่อแบบอาเซียครับมันดึงไปแบบขึ้นบวก5อะไรอย่างนี้ครับอ่ะที่เหลือเนี่ยผมก็จะตั้งขายไปเลยครับ ผมจะขายเป็นราคากลางๆเมื่อก่อนเนี่ยผมจะตั้งต่ำบ่อยมากเพราะว่าอยากให้มันแบบอยากให้มันจบเร็วนะครับสำหรับคลิปนะครับเพราะว่าตั้งต่ำเนี่ยมันก็จะเปอร์เซ็นต์ออกเยอะแต่ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปครับผมจะตั้งราคาแบบเหมาะสมคุณผู้ชม นะครับดูฮะอันนี้ 11,000 ครับถ้าเกิดว่าขายเซตนี้ครับถ้าราคาต่ำ หายไป 2,000 นะครับไม่เอาเลยครับ ไปครับ เป็นราคาเหมาะสมไปแล้วกันนะครับผมรอได้คุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวนั่งเคลียร์ก่อนแล้วกันครับสำหรับไอ้พวกนักเตะพวกนี้ครับถ้าเกิดว่าเคลียร์เสร็จเดี๋ยวเราไปเปิดการกันต่อครับ113 ชิ้นครับสำหรับเซตที่2คุณผู้ชมลุยครับเรียกว่าแทบไม่ได้คาดหวังทุกคนแต่หลักพันได้ก็ดีนะครับพันสักตัวหนึ่ง2ตัวอะไรอย่างงี้ทุกคน นะครับมาดูครับว่าได้ใครอะไรวะน่ะ เฮ้ยหลักพันครับผม UCL บวก1จอห์นสโตนครับ แหม นะครับ 1,000 จริงๆนะครับแต่ก็โอเคนะครับนี่ครับสำหรับใบที่เหลือครับ1 2 3 4 5 6 ใบ จะมีการันตีใบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเริ่มด้วยไอคอนนะครับ ID ที่แล้วได้อะไรเอ้ยไม่พูดแล้วกัน นะครับไม่พูดแล้วกันเดี๋ยวหาว่า spoil เผื่อใครยังไม่ดูครับไปดูได้นะครับสำหรับซีซั่น2เปิดไปแล้วนะครับ มา ขอหลักพันขึ้นคุณผู้ชม1,000ก็ได้ไหมสวย หลักพัน โซชานะครับโอ้โหราคา200ล้าน นี่คือการ์ดไอคอนอันนี้น่าจะมาจากไม่ on เวลาก็150นัดนะครับมาเดี๋ยวผมเปิดเลยแล้วกันครับทีละใบครับคลิปนี้ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างคุณผู้ชมปีอะไรอะ โอเคครับได้หลักพันก็โอเค นะครับเรเดโตซานเชส 3,500 ครับ ไปครับใบนี้ฮะ โอเคเข้าไปข้างในลึกๆ MC เคเลนาวาสครับมาถึงแชมเปี้ยนพาร์ทคุณผู้ชมครับ5-8ครับผมเปิดไปเลย นะครับผมลุยก่อนเลยครับสำหรับแชมเปี้ยนพาร์ทครับ ปีแคปครับผม
Nope.
โอ้ยไม่ใช่ปีแคปด้วยปีอัพครับราบิโอเหลือ2ใบคุณผู้ชมครับใบนี้แล้วก็ใบสุดท้ายครับ6-8ครับเกลือไม่เกลือก็ดูเอานะครับใครที่จะเติมพาร์ทคุณผู้ชม ปี21ครับ ไฟสวย ออสเตรีย CM ซาบิเซอร์ บวก8มาก่อน เอ้า ซาบิเซอร์ CAM เหรอ เอ้ย เฮเกอร์ไปแล้วทุกคนนะครับใบนี้ขั้นต่ำ111นะครับขอ112ก็ได้ไหมนะครับแล้วก็ขอไฟจบๆเลยนะครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากคุณผู้ชมแต่ขอไฟนะครับหลักพันมันได้อยู่แล้วไง การันตีบวก8แชมเปี้ยนพาร์ทครับเกลือไม่เกลือปีอะไรไม่รู้ไม่ไฟครับผมปีอัพครับ โอ้โหเกรก็ขั้นต่ำนะครับคุณผู้ชม โอ้แต่โชคดีมากครับคลิปนี้ได้เชฟเชนโก้ 30,000 ซาบิเซอร์เท่าไหร่อุ้ยซาบิเซอร์ตั้งแพงคุณผู้ชมออกมันเป็น CAM ครับ ตั้ง 30,000 กว่า โอ้ตั้งแพงอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมนั่งเคลียร์นักเตะหมดครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตังเนี่ยจะพอเสริมใครได้บ้าง นะครับเดี๋ยวพามาดูก่อนครับสำหรับนักเตะที่ผมจะเสริมนะครับอ่ะหลักๆมีประมาณนี้ครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ กูดูกันนะครับผมนะคลิปที่แล้วเนี่ยว่าจะเสริมแต่ไม่ได้เสริมนะครับคลิปนี้เดี๋ยวตั้งรับไว้ไม่มีปัญหาทุกคนนะครับได้แน่ๆตัวหนึ่งนะครับเนมาเนี่ยเหมือนจะไม่ถึงว่ะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขายเชฟ 30,000นั่นนู่นนี่ก็ อาจจะได้100,000อะนะครับแต่ไม่น่าถึง140,000 150,000นะครับ จูฮันครับนะครับผมนะก็ราคาเนี่ยดีดไปแล้วนะครับเมื่อวานผมเห็น160,000ป่ะ ที่ขายตอนนี้ขึ้นไป 200,000มีคนตั้งรับนะครับเคซีเย่เนี่ยขึ้นแล้วไม่ลงเลยครับ โอ้คริสเตนเซ่นแพงจังเลยนะครับเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนใช้ปีอื่นหรือว่าเปลี่ยนเป็นตัวอื่นแล้วกันนะครับกับอาราโคเนี่ยผมชอบปีนี้มากคุณผู้ชม แต่ราคานี่คือแบบ 400,000นะครับแพงมากนะครับก็มักมาไว้ก่อนแล้วกันครับถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนหรือว่าอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้ตัวหลักๆเนี่ยขายออกแล้วทุกคนครับเชฟเชนโก้ทุกคนมีคนตั้งรับอยู่ที่ 30,000นะครับตอนแรกผมตั้งสูงทุกคนแต่ก็ต้องเอาแหละทุกคนครับผมนะ 30,000 เชฟเชนโก้ทุกคนบวก4นะครับแล้วก็จะมีครับตัวอื่นเนี่ยขายออกหมดเรียบร้อยนะครับก็บางตัวตั้งสูงบ้างครับบางตัวก็ไม่ได้ตั้งสูงก็ไม่เป็นไรนะครับมาเดี๋ยวเรามารับตังค์ทั้งหมดเลยครับผมนะตอนนี้ 34,000ใช่ไหม เดี๋ยวผมอาจจะต้องใช้คูปองครับเชฟเนี่ยต้องใช้นะครับ แล้วก็ใครอีกนะครับตัวนี้หลักหมื่นใช่ไหม คูปองอีกแล้วกันนะครับตอนนี้ 38,000 คุณผู้ชม ที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่ใช้แล้วกันทุกคนครับมันแค่ 3,000 นะเนาะทุกคนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ 38,000 นะครับ900กับอีก16ล้านทุกคนครับเบ็ดเสร็จพอดีน่าจะแสน นะครับคลิปนี้เราน่าจะได้ประมาณแสน M โอ้โหเยอะมากคุณผู้ชม มาเดี๋ยวเรารับมาเลยทุกคนครับนี่ครับผมนะ100,000กับอีก 5,000 M ครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเสริมได้ก็คงจะเป็นกุนโดกัน 38,000 หรอ เฮ้ยเอา นะครับ 38,000 M ครับผมนะสำหรับอินคายกุนโดกันคุณผู้ชม นะครับซื้ออย่างไวครับผมเพราะว่าต่ำมัน 37,000 ไงคุณผู้ชม นะครับเราเหลือตังอยู่ตอนนี้ 67,000 M ทุกคนครับเดี๋ยวติ๊กกุนโดกันออกแล้วกันครับแล้วก็จะเหลือเนมานะครับผมอันที่จริงเนี่ยถ้าจะซื้อได้เนี่ยจะมี PLH นะครับแต่ผมรู้สึกว่าเล่น MC แล้วกันนะครับมันจะได้รู้สึกว่าไม่ได้ตกยุคมาก นะครับส่วนโยฮันคลับเนี่ย MC เนี่ยจะถูกกว่านี้ครับแต่รู้สึกว่าก็ต้องประมาณนี้แหละทุกคนนะนี่ครับลงทีมเรียบร้อยครับผมมูลค่าขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับ 69,000 ครับสำหรับจำนวน M ที่เราหลงเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวพามาดูครับทุกคนดูฮะผมใส่องรีเนี่ยเป็นหาช่องแล้วก็ first touch ใช่ไหมแต่ตัวอื่นเนี่ยนะครับอย่างเล่น PO ใช่ไหมตอนนี้ก็มีแค่หาช่องผมเป็นคนที่เล่นชอบเล่นหาช่องทุกคนครับสำหรับกองหน้านะครับในไฮไลท์เนี่ยจะเห็นแบบผมกดหาช่องแบบประจำเลยครับแต่ดูฮะเปโดอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนผมจะติ๊กแค่2ช่องครับเผื่อช่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็น first touch หาช่องนะครับเหมือนที่อองรีมีนะครับก็อาจจะได้ไงคุณผู้ชม โอเคมาเรามาดูกันครับ ได้ไม่ได้ครับผมนี่ฮะมาแค่ first touch คุณผู้ชม first touch หาช่อง first touch หาช่องเฮ้ย เรามีอยู่ 35,000 ครับเดี๋ยวผมจะสุ่มให้หมดเลยนะครับ หาช่องไม่มาครับคือถ้าเกิดว่าไม่ได้อะไรเนี่ยเหมือนเราเอา 35,000 CP เนี่ย เอามาเผาทิ้งทุกคน นะครับไม่ต่างเลยนะ หาช่องเหรอ กับอันนี้ได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันคุณผู้ชมครับเพราะมันได้ปะทะด้วยอะไรเงี้ยใส่ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ปีกเนี่ยตอนนี้ปีกมันใส่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไง เอามาก่อนครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะอัพก่อนทุกคนครับ นะครับตัวนี้สำหรับผมไม่แย่เลยครับเดี๋ยวใส่ปีกก็ได้ นะครับใส่ปีกไปก่อนแล้วกันครับ ไปไหนละ สำหรับผมไม่แย่นะทุกคนเดี๋ยวผมใส่ให้กับ ใครดีเอาพี่โอ๊ตแล้วกันนะครับ พี่โอ๊ตน่าจะเบียดได้มากกว่าเปโดอยู่นะครับก็ใส่ปะทะเข้าไปนะจะได้แบบแข็งๆหน่อยนะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับซีรีส์นะครับทีม 300 ซีซั่นที่3นะครับก็ถือว่า happy อยู่ทุกคนครับคลิปนี้เราได้เสริมกุนโดกันนะครับ 38,000 ใช่ไหมนะครับชอบใจฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมนะมีอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มันลงมานะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะคุณผู้ชมครับจะพยายามเข้าไปกดหัวใจนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่กดหัวใจแสดงว่ายังไม่อ่านแค่นั้นเองนะครับก็ประมาณนี้ทุกคนครับผมนะเจอกันคลิปหน้านะครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์คุณผู้ชมทุกคนครับ